สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและครอบครัวตัวกลมทางช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ ก็อยู่กันที่หอมนสิการจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรีเลยนะครับ ที่นี่เขามีอะไรครับหม่ามี้ครับ
ด้านในก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็นิทรรศการเส้นทางของพระพุทธเจ้านะคะ
น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับเอาละครับ ตอนนี้ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ พร้อมจะเดินทางเข้าไปชมด้านในกันนะครับและเพื่อนๆนะครับพร้อมจะตามผู้ครอบครัวมีตังเข้าไปชมด้านในกันหรือยังครับ
ตามเข้ามาเลยค่ะพี่ดัง
เป็นไงครับ หม่ามี้พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พี่มีตังพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
และน้องมีพร้อมไหม
พร้อมมาก
นี่พร้อมสุดๆครับเนี่ย เอาละครับ และเพื่อนๆนะครับ พร้อมจะตามพวกเราเข้าไปหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตามพวกเราครอบครัวตัวกลมมาได้เลยครับ หอมนสิการแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ แห่งแรกของไทยและของโลก ตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ หอมนสิการเป็นหอประดิษฐานพระพุทธรูปพระบรมโลกนาถ พระบรมสารีริกธาตุ ภาพปักพระบรมโลกนาถ นิทรรศการร่วมสมัย จำลองมรรคาและคำสอนของพระบรมศาสดา เพื่อการสื่อสารธรรมะและปลูกจิตสำนึกที่ดีงามให้กับปวงชน นับตั้งแต่เปิดตัวไม่นาน หอมนสิการได้ก้าวขึ้นสู่อันดับต้นๆ ของสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องไปในปี 2565 อย่างรวดเร็ว เป็นหนึ่งใน 9 ที่เที่ยวสระบุรี 2566 เปิดใหม่ จุดถ่ายรูปสวยๆ และได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใคร ที่มอบความสุขทั้งทางกายและทางใจ ในส่วนของนิทรรศการก็ได้รับเสียงชื่นชมมากมาย ทั้งจากพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ถึงรูปแบบการนำเสนอที่ทำให้พวกเขาเข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าภายใน 15 นาที
ขอเรียนเชิญครูที่
เนื่องจากหอมนสิการตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา
เข้าชมหอ
จึงทำให้สถานที่นี้มีทัศนียภาพที่งดงามตระการตา ที่หอมนสิการแห่งนี้นะครับ มีกิจกรรมไว้ต้อนรับผู้ที่มาเที่ยวชมที่นี่มากมายนะครับ มีจุดจำหน่ายหนังสือธรรมะและของที่ระลึกให้กับพุทธศาสนิกชนที่สนใจด้วยนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับหอมนสิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประวัติรูปภาพต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นจุดจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มของทานเล่นนะครับเรียกได้ว่ามาที่หอมนสิการนะครับ มีครบจบทุกอย่างเลยละครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่มีทัศนียภาพอันงดงามจริงๆครับ เหมาะสำหรับพาครอบครัวญาติสนิทนะครับ มาท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นอย่างมากเลยละครับ และที่หอมนสิการที่นี่นะครับ มีอาคารสอนและปฏิบัติสมาธิด้วยนะครับ โดยอาจารย์สอนสมาธิจัดสอนฝึกการนั่งสมาธิเบื้องต้นให้กับผู้ที่สนใจด้วยครับ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจฝึกการนั่งสมาธิเบื้องต้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และด้านในของหอมนสิการแห่งนี้นะครับ มีมุมของว่างและมุมงีบไว้สำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในด้วยกันนะครับ ภายในมุมพักผ่อนของหอมนสิการแห่งนี้นะครับ จัดไว้อย่างสงบร่มรื่นมากเลยนะครับ มีพื้นที่ที่เป็นส่วนกิจกรรมของเด็กๆด้วยนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ๆ มาด้วยนะครับ และกลัวว่าเด็กๆจะเบื่อนะครับ รับรองเลยนะครับว่าเด็กๆไม่เบื่อแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของมุมงีบกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูจากบรรยากาศแล้วนะครับ เหมาะเป็นมุมงีบมากๆเลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมงีบของหอมนสิการแห่งนี้นะครับ จะมีปลั๊กไฟไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาชาร์จโทรศัพท์บริเวณมุมงีบด้วยนะครับ สะดวกจริงๆครับ ทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นรีสอร์ทที่พักนะครับสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับ และยังอยากอยู่ปฏิบัติธรรมที่นี่ต่อนะครับ ที่นี่ก็จะมีรีสอร์ทไว้ให้บริการนะครับ ปลอดภัยและสะดวกสบายมากเลยครับ และในช่วงเวลายามเย็นนะครับ ที่นี่ก็จะมีวงดนตรีนะครับ มาบรรเลงบทเพลงให้กับผู้ที่มาเที่ยวที่นี่ได้รับฟังเพื่อผ่อนคลายนะครับ เป็นดนตรีร่วมสมัยนะครับ เหมาะสำหรับบรรยากาศยามเย็นมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ได้ชมรอบอาคารหอมนสิการแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่มีตังและครอบครัวสุกลมจะพาเพื่อนเข้าไปชมภายในอาคารหอมนสิการนะครับ เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามพวกเรามาเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่หน้าอาคารรับรองนะครับ ซึ่งเป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าชมหอมนสิการนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับก็สบายมากนะครับเนี่ยมีรถมาไว้คอยบริการผู้ที่สนใจด้วยครับ ดูเหมือนจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมหอมนสิการวันนี้เนี่ยพอสมควรเลยนะครับแต่ก็บรรยากาศดีครับไม่มากจนเกินไปครับ อากาศสบายมากเลยครับนี่ครับ อาคารรับรองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อจุดจำหน่ายตั๋วที่บนอาคารรับรองนะครับ เอาละครับดูสิครับ อากาศดูแล้วแบบเป็นใจมากครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับเป็นจุดโพเดียมนะครับสำหรับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ บนโพเดียมจะเขียนว่า The Winner นะครับ ซึ่งหอมนสิการแห่งนี้นะครับ ได้คะแนนโหวตสูงสุดนะครับ เป็นคะแนนโหวตของ Unseen New Chapter นะครับของ 2023 นะครับ ดูสิครับ โอ้โห ได้ที่ 1 เลยนะครับเนี่ยโหยินดีด้วยนะครับ ด้านหลังโพเดียมก็จะเป็นอาคารหอมนสิการนะครับ ซึ่งสวยสง่ามากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าจุดจำหน่ายตั๋วเข้าชมหอมนสิการนะครับเป็นห้องรับรองนะครับนี่ครับมีผู้คนต่างรอคิวเข้าชมจำนวนมากเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ นั่งรอคิวอย่างสบายใจนะครับ เพื่อรอเข้าชมหอนมัสการนะครับ อยู่ที่มุมห้องครับ ในห้องรับรองนี้นะครับ นอกจากจะเป็นจุดจำหน่ายบัตรเข้าชมแล้วนะครับ ก็ยังเป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกต่างๆ เกี่ยวกับหอนมัสการด้วยนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ต่างๆ หนังสือเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับหอนมัสการนะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ และก็เป็นหนังสือเป็นหมวกนะครับ เป็นร่มนะครับ และรูปภาพต่างๆ ของหอนมัสการแห่งนี้นะครับ และก็จะเป็นหนังสือคติธรรมต่างๆนะครับ เหมาะสำหรับพุทธศาสนิกชนที่สนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาครอบครัวตัวกลมเข้าไปชมภายในหอมนสิการแล้วครับ เพื่อนๆตามมาเลยครับ ตอนนี้ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับ ก็อยู่ที่ห้องรับรองนะครับ บริเวณด้านหน้าทางเข้าหอมนสิการนะครับ เพราะที่หอมนสิการนี้ครับจำกัดจำนวนผู้เข้าชมแต่ละรอบนะครับ เพราะผู้เข้าชมทุกท่านนะครับ จะได้รับ iPod นะครับ เพื่อฟังคำบรรยายนะครับ ในเวลาเข้าชมนะครับ จึงจำเป็นต้องจำกัดผู้เข้าชมนะครับ เพื่อให้เพียงพอกับ iPod ที่เตรียมไว้นะครับ นี่นะครับเป็น iPod ที่ทางหอมนสิการเตรียมไว้ให้กับผู้เข้าชมนะครับ 1 คนต่อ 1 ชุดนะครับ
สำหรับจุดนี้ท่านต้อง
เพื่อให้ผู้รับชมนะครับ ได้ฟังคำบรรยายต่างๆนะครับ
อันนี้จะมีให้ใส่ฟังใช่ไหมครับ
ของหอมนสิการนะครับ และหลังจากใช้งานนะครับ ก็จะทำความสะอาดทุกรอบนะครับ เพื่อให้ผู้ที่มาเข้าชมหอมนสิการนะครับ
โอ้ทุกคนทุกเครื่องเลยใช่ไหมครับ
มั่นใจได้เลยว่าสะอาดและปลอดภัยแน่นอนครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจเช็คนะครับ เตรียมความพร้อมสำหรับรอบของครอบครัวตัวกลมอยู่นะครับ นี่นะครับหม่ำมีครับ พี่มีตังกับน้องมีพร้อมนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะเข้าไปชมด้านในนะครับ พร้อมไหมครับ
เชิญนั่งก่อนนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่พิธีกรนะครับ ก็กำลังให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่เข้าชมนะครับว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะครับ
หอมนสิการครับดำริโดยท่านอาจารย์อัชราวงศ์มงคล
และประวัติความเป็นมาของหอนมัสการนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ท่านเป็นวิปัสสนาจารย์และเป็นประธานมูลนิธินวีพุทธาเพื่อการปกป้องพระพุทธศาสนาครับท่านหมายเทิดพระเกียรติพระบรมศาสดาท่านได้ทำในส่วนของหอมนสิการนี้เอาไว้เพื่อเผยแผ่ธรรมคำสอนเส้นทางการหลุดพ้นเป็นนิทรรศการร่วมสมัยแบ่งออกเป็น3ส่วนครับส่วนแรกด้านนี้ครับโถงขาเข้าเรียกว่าพุทธกาลส่วนที่2โถงขาออกปัจจุบันกาลครับด้านในสุดส่วนที่3เราเรียกกันว่าหอกราบ หอกราบเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ18 พระองค์ ถัดมาเป็นพระพุทธรูปพระบรมโลกนาถฐานหน้าตัก 30 นิ้ว ปิดด้วยทองคำบริสุทธิ์ครับ ถัดมาเป็นภาพปักพระบรมโลกนาถศิษย์ที่นี่เป็นผู้ปักภาพเอาไว้ รวมทั้งสิ้น 651,000 ฝีเข็ม ทุกๆฝีเข็มศิษย์ท่านนี้ได้บริกรรมคำว่านิพพานตลอดระยะเวลาการปักภาพ เราไม่สามารถเดินลัดช่องที่2หรือช่องที่3ก่อนได้ ฟังคำบรรยายจบหนึ่งห้อง เมื่อได้ยินเสียงระฆัง เราจึงค่อยเคลื่อนตัวครับ ในเรื่องการถ่ายภาพครับ บริเวณตรงนี้สามารถถ่ายภาพได้ ทางเราของงดการถ่ายภาพตลอดเส้นทางการเดินโถงขาเข้า เฉพาะโถงขาเข้าด้านนี้ด้านเดียวเท่านั้น เนื่องจากเป็นภาพที่มีหนึ่งเดียวในโลก จะขออนุญาตสงวนสิทธิผู้ชมท่านอื่น ได้มาเข้าชมและสัมผัสด้วยตัวเองครับ ทุกท่านสามารถถ่ายภาพภายในได้ก็ต่อเมื่ออยู่ที่หอปราบครับ จุดสังเกตตรงหอปราบก็คือเป็นโถงสีแดงจัตุรัสแบบนี้ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของการถ่ายภาพได้ ตลอดจนโถงขาออกก็สามารถถ่ายภาพได้เช่นเดียวกันครับ
หลังจากฟังข้อบังคับต่างๆที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำ iPod นะครับ
อุปกรณ์ครับทางเราได้ทำความสะอาดอีกครั้งก่อนทำการใช้งานครับก่อนเข้าชมจะกดก่อนเข้าหนึ่งครั้ง
มาแจกให้กับ
หลังจากนั้นเครื่องก็จะเล่นอัตโนมัติครับ
ผู้ที่เข้ารับชมนะครับ ครอบครัวตัวกลมของเราแล้วจะใช้งานเป็นหรือเปล่าครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาชมกันดีครับเอาละครับหม่ามีหยิบแล้วนะครับพี่มีตังก็หยิบมาแล้วนะครับส่วนน้องมีพร้อมนะครับจะใส่ได้ไหมนะ เอาละครับ พี่มีตังนี่คล่องมากนะครับสำหรับเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับเนี่ยแล้วน้องมีพร้อมนะครับจะใส่ได้ไหมครับ เหมือนจะใส่ได้นะครับเนี่ยโอ้โหมันขนาดนั้นครับน้องมีพร้อมครับ เอาละครับตอนนี้ครอบครัวตัวกลมของเรานะครับก็ได้เข้ามาภายในหอนมัสการแล้วนะครับ ชมส่วนต่างๆนะครับ หมามีก็ชี้ให้กับพี่มีตังและน้องมีพร้อมชมนะครับว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ ดูเหมือนครอบครัวตัวกลมของเรานะครับจะเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมหอนมัสการเป็นอย่างมากนะครับเนี่ยฮะ สังเกตได้จากพี่มีตังขอนะครับเห็นอะไรก็สงสัยไปหมดนะครับถามหมามีตลอดทางนะครับส่วนน้องมีพร้อมนะครับ ดูเข้าใจอะไรง่ายมากนะครับช่วยกันชี้ไปยังอะไรครับเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นกระจกเงานะครับซึ่งมีคำว่าชาตะเมื่อไหร่ก็ตามมรณะเมื่อไหร่ก็ได้เปรียบเสมือนคติธรรมนะครับเวลาเรามองตัวเองนะครับ แต่ละจุดของที่นี่นะครับจะเป็นเหมือนการสอนธรรมะนะครับโดยใช้คติธรรมสอนใจนะครับ นี่นะครับห้องถัดมานะครับดูเหมือนพี่มีตังจะพบอะไรบางอย่างครับเนี่ยมันคืออะไรครับไหนลองดูสิครับ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างวิ่งผ่านฝ่ามือพี่มีตังนะครับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห ดูสิครับเนี่ยเหมือนพี่มีตังจะมีพลังงานบางอย่างนะครับ สองมือนะครับเนี่ย ครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหม่ามีดูสิครับเนี่ยเชิญสัมผัสนะครับพี่มีตังสัมผัสแล้วนะครับ ดูสิครับหม่ามีนี่นะครับมีแสงนะครับพี่มีตังบอกหม่ามีอย่างนั้นนะครับเนี่ยตื่นเต้นไหมครับพี่มีตัง ครับหม่ามีเดินมาแล้วครับเนี่ย เอาละครับ สัมผัสบ้างครับเอาละครับมีพร้อมก็มีพลังเหมือนกันครับเนี่ยโอ้โหดูตื่นเต้นกันทั้งคู่ทั้งพี่ทั้งน้องกันนะครับเนี่ยโอ้โหยิ้มล่านะครับเนี่ยมันคืออะไรกันครับหม่ามี สนุกกันไหมเนี่ย เอาละครับดูเหมือนมันเกินไปครับมีพร้อมมันเกินไปเปล่าเนี่ย เบาๆหน่อยครับ เอาละครับไปห้องถัดไปกันดีกว่าครับ ดูเหมือนน้องมีพร้อมของเราจะคึกคักมากนะครับเนี่ย จดจ้องไม่หยุดเลยนะครับเนี่ยแล้วพี่มีตังเราจะไปไหนครับเนี่ย ตอนนี้เรามาหยุดกันที่ภาพนะครับ เป็นภาพพระพุทธองค์นะครับเดินนำทางนะครับ แล้วก็มีคติธรรมนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ และจะมีคำอธิบายนะครับประกอบนะครับ นี่นะครับ เมื่อเพียรได้ก็ถึงปลายทางเดียวกันนะครับแล้วก็คำอธิบายนะครับเป็นนิพพานนะครับคือปลายทางแห่งปัญญาชั้นสูงสุดนะครับ นี่นะครับเป็นภาพ ของ พระพุทธองค์นะครับเดินนำทางนะครับ แล้วก็มีคนใส่ชุดขาวนะครับเดินตามทางที่พระองค์เดินนำนะครับ พี่มีตังเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยฟังคำอธิบายอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ดูพี่มีตังดูเข้าถึงมากนะครับเนี่ยอาการออกนะครับเนี่ยองค์ลงหรือเปล่าครับพี่มีตังครับแต่มันคนละสายกันนะครับไม่ใช่นะครับพี่มีตังครับนี่นะครับเป็นผู้ชายชุดขาวนะครับเดินตามพระพุทธองค์นะครับเอ้าน้องมีพร้อมก็เป็นกับเขาด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหนี่ดูเหมือนจะบรรลุธรรมนะครับดูดีใจยิ้มล่านะครับเนี่ยฟังความตกใจเป็นอย่างมากนะครับดูพี่มีตังเอาไม่อยู่นะครับเนี่ยน้องเป็นอะไรเนี่ย ดูเหมือนหมามีจะเอาอยู่นะครับเนี่ยอาการสงบทั้งคู่นะครับ ต้องให้ถึงมือหมามีครับถึงจะเอาอยู่ครับเนี่ย เอาละครับเราไปห้องถัดไปกันดีกว่าครับหมามีครับ ตอนนี้ครอบครัวตัวกลมนะครับก็เข้ามาถึงหอจัตุรัสแล้วนะครับ ซึ่งเป็นห้องด้านในสุดนะครับของหอมนสิการแห่งนี้นะครับ หอจัตุรัสนะครับเป็นหอประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปและภาพปักพระบรมโลกนาถนะครับ ซึ่งผนังภายในนะครับบุด้วยผ้าไหมสีแดงนะครับ ดูแล้วงดงามยิ่งนักเลยนะครับ เมื่อมองจากด้านหน้านะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์สีทองนะครับประดิษฐานอยู่กลางห้องนะครับ ดูงดงามมากเลยนะครับ ผนังรอบห้องนะครับก็จะบุด้วยผ้าไหมสีแดงนะครับ เป็นงานสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัยนะครับที่งดงามมากครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นภาพปักพระบรมโลกนาถนะครับ นี่นะครับก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานองค์พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เสด็จมาด้วยพุทธปาฏิหาริย์3วาระนะครับ รวมทั้งสิ้น18พระองค์นะครับ จะมีรายละเอียดบอกไว้ทางด้านนี้นะครับ ถือเป็นโชคดีของพวกเราครอบครัวตัวกลมเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมากราบนมัสการที่หอมนสิการนี้นะครับ นับว่าเป็นโชคดีของครอบครัวตัวกลมทั้งบ้านเลยล่ะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ลองแวะมาเที่ยวที่นี่ดูนะครับ หอนมัสการสระบุรีนะครับ เชิญแวะมากราบนมัสการพระพุทธรูปทอง ภาพปักองค์พระบรมโลกนาถและกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลังจากครอบครัวตัวกลมนะครับ ได้กราบสักการะพระพุทธรูปทองนะครับ ภาพปักพระบรมโลกนาถและกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าน้องมีพร้อมเราจะหมดแรงแล้วนะครับ ต้องให้มามีหิ้วปีกกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยโอ้โหคงจะอิ่มบุญมากเลยนะครับ ได้เวลากลับกันแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับบัมมีพี่มีตังน้องมีพร้อมสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ ได้ความรู้ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่สมกับได้แบบอะไรนะครับ Unseen Now Chapter เลยนะครับเนี่ยได้แชมป์ของปี 2023เลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
คุ้มค่าจริงนะครับเอาละครับพี่มีตังอยากจะเล่นอย่างอื่นไหมครับอ๋อหรือว่าอยากจะไปเล่นอะไรครับ เดี๋ยวเราไปดูดิครับพี่ตังอยากเล่นอะไรครับเนี่ยตามไปดูดิครับ
ไปเลย
โอ้นี่ก็เป็นงานนะครับ งานฉลองชัยชนะนะครับ ดูท่าทางพี่มีตังของเราจะไม่ไหวแล้วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนะครับ ขอตัวให้พี่มีตังไปสนุกตามภาษาเด็กๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้พี่มีตังและครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ พวกเราครอบครัวตัวกลมจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ bye bye ครับ